ถามหลวงพ่อใหญ่ดู กินข้าว ลูกหลาน โอ้ย กินข้าวบ่ ถามนั่นน่ะ
กินข้าวบ่ กินข้าวบ่
ข้าว ถามดู
ข้าว กินบ่
คันคอ อุ้ย
เนี่ย
อีหยังนะ
เนี่ย
เนี่ย หลวงตาเฮ็ดหยังนะลูก เพิ่นเอิ้นหยังลูก
เนี่ย
ให้เพิ่นจับหัวดู
จับหัว จับหัวหลาน
<laughs>
อะไรก็บ่ได้แค่ถูก
เนี่ย
อุ้ย กระดาษ
หัวก็ยกหัวเจ้าของ เพิ่นสิเบิ่งเพิ่นสิมาพี่ อีนั่นน่ะ เตี้ยเตี้ยเตี้ย เป็นผู้ใหญ่มันเนาะ